วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อมาชมเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องระหว่างทีมกระต่ายป่าแคททูเดย์จันทบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมกิเลนผยองเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดของเรานะครับนัดนี้ขุนพลกิเลนผยองของเรามาค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวครับขาดเพียงแค่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นเองครับนัดนี้จะเป็นการลงสนามของเชสเลมันนัดแรก เช่นเดียวกับโทนี่คาริโอด้วยเช่นกันครับ กองเชียร์กระต่ายป่าก็ให้ความสนใจในนักเตะทีมชาติของเราหลายต่อหลายคนครับก็มีร่วมขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกและนี้สื่อมวลชน และกองเชียร์ของเจ้าบ้านให้ความสนใจพอสมควรครับอาจจะไม่เยอะเท่าแมตช์ที่เราไปเยือนจังหวัดลพบุรีนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ กวินธรรมสัจจานันท์นะครับวันนี้น้องตองของเราได้โค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่มาแล้วล่ะครับซึ่งอีกไม่กี่วันหลังจากนี้นะครับ ผมจะสัมภาษณ์โค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่มาฝากกองเชียร์กิเลนผยองของเราครับ โค้ชผู้รักษาประตูคนนี้ก็เป็นอดีตผู้เล่นมาก่อนนะครับฉะนั้น การสอนเทคนิคต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่ จะเทรนน้องตองให้กลับมาแข็งแกร่งได้ครับ ในส่วนตัวผู้เล่นนะครับครึ่งแรกนะทีมเมืองทองของเราจัดชุดใหญ่ครับมีเจ้าโอ๊ตเป็นกัปตันทีมเจ้าตาวิษณุศักดิ์นะครับ เจ้าใหม่พานุพงษ์วงศาอาบูนะฮะ ดานโจเซียกล้าดัสกรเจ้าดำอานนท์สังสน้อยพี่ใหม่สันติคริสเตียนอาลีฮะแล้วก็บังกิฟครับ นัดนี้โค้ชคาร์ลอสก็คุมทีมข้างสนาม อย่างเป็นทางการนัดแรกครับ ต้องบอกว่าทางฝั่งผู้เล่นของทีมกระต่ายป่านั้นเรียกว่าเป็นทีมสมุทรสงครามเกือบยกชุดเลยทีเดียวนะครับ กระต่ายป่ามีโอกาสทักทายก่อนนะครับแต่เจ้าตานั้นทุบออกมาได้ครับ และเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับอีวานเมนซ่ามีโอกาสที่จะหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับเจ้าตาแต่ยิงไปติดเซฟครับแม่ เมนซ่านี่ย้ายมาจากโอสถสภานะครับทีมเมืองทองเราก็มีโต้ตอบด้วยเช่นกันนะครับจังหวะนี้ฮะเจ้าดำมาให้คริสเตียนได้ยิงแม้แต่กดไม่ลงครับก็เบิร์ดข้ามคานออกไปไกล เมนซ่าอีกแล้วนะครับหลุดเดียวเข้ามาก่อนจะมา ถูกพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาแย่สกัดออกหลังไปได้ก่อนครับ และจังหวะนี้ครับดูอาบูให้ดีนะครับอาบูหลุดเดี่ยวเข้าไปก่อนจะกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูกระต่ายป่าเข้าไปสวยงามครับลูกนี้ แม่ทำทางมาเองแล้วก็หลุดเข้าไปเองแล้วก็ยิงเองครับ อุ่นเครื่องมาหลายนัดแล้วนะครับ อาบูบาก้าเนี่ยก็ เรียกว่ายิงเกือบจะทุกนัดเลยทีเดียวเช่นกันครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับลูกนี้อาบูกระดกหลบ ก่อนที่จะ control บอลทำชิ่งกับดันโยเซียก้าและหลุดเข้าไป ชิปบอลข้ามหัวอินทรัตน์เข้าไปแม่ก็สวยงามครับ ทีมเมืองทองขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ คนนี้นี่แหละครับที่ได้รับการจับตามองว่าจะมาแทนสมาฮุโรยาย่า หลังจากนั้นกระต่ายป่าก็พยายามจะทวงประตูคืนครับลูกนี้หลุดเดี่ยวจากกับดักล้ำหน้าก่อนที่จะเป็นพี่โอ๊ตนะครับที่มาคุมเส้น แล้วก็สกัดเอาไว้ได้ครับ กระต่ายป่ายังมีโอกาสยิงไกลอีกครั้งหนึ่งโอ้ยเจ้าตาลทุบออกมาได้ครับจะซ้ำก็ออกหลังไปโอ้โห เรียกว่าเกมรุกของทีมจันทบุรีน่ากลัวเช่นกันครับ จังหวะนี้อาบูหลุดเข้ามาครับ แม่มีไขว้เปิดให้ดันโยเซียก้าก่อนตบเข้ากลางให้มิโก้ดัสกรยิงออกหลังไปโอ้น่าเสียดายมากครับทีมเมืองทองน่าจะขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะนี้มากเลยครับ แม่ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นเกมการอุ่นเครื่องนัดนี้ก็ใช้โอกาสในการปรับจูนความสัมพันธ์ภายในทีมคริสเตียนมีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้ามา แล้วก็ยิงด้วยซ้าย แม่ ก็ ออกหลังไปครับ โอ้โหเจ้าตาล แม่บินปัดลูกนี้ไม่ได้สวยครับ super save เลยทีเดียว และคริสเตียนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถูก กองหลังของกระต่ายป่าสกัดออกไปได้ครับครึ่งหลังนะครับกองเชียร์ของ Cat Today จันทบุรีก็เริ่มหนาตาขึ้นนะครับ กองเชียร์ในนัดนี้ก็ประมาณ สามพัน คนได้ สามถึงสี่พัน คนได้นะครับ เมืองทองในครึ่งหลังนี้เปลี่ยนตัวยกชุดเลยนะครับอมรมีโอกาสจะยิง แต่ก็ถูกสกัดออกไปครับ นี่เชสเลมันและโทนี่คาริโอก็ลงเล่นใน section หลังนะครับรวมไปถึงมิโลสลาฟทอสด้วยครับ นี่เจ้าไดปิยพลบรรเทามีลูกเล่นก่อนจะมาจักรพันธ์พรสายโยนเข้ากลางไปและพี่แป๊ะแม่จับบอลไม่ดีครับ ก็เรียกว่าครึ่งหลังนั้นเมืองทองความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยก็ดีกว่าครึ่งแรกนะครับ แต่โอกาส จบสกอร์เนี่ยไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับสำหรับ ผู้เล่นในครึ่งหลังฮะ แล้วเมืองทองก็มาเสียลูกฟรีคิก หน้ากรอบเขตโทษจากจังหวะนี้ฮะ แม่แล้วก็เสียประตูตีเสมอไปจนได้นะครับเมื่อเจ้าตาลสกัดบอลไม่ขาด ออกมาโดนพร้อมพงการสำโรงยิงสวนเข้าไปครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกนี้เปิดเข้ามาเจ้าตาลออกมาทุบบอลแม่แต่โชคร้ายไปโดนผู้เล่นของจันทบุรีแล้วก็เป็นพร้อมพงษ์นี่แหละครับที่จิ้มสวนทางเข้าไป ทีมกระต่ายป่าตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ